รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เราจึงมุ่งรักษาสมดุลในทุกสิ่งที่ทำเสมอ สร้างความมั่นคงทางพลังงาน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่เวทีโลก พร้อมดูแลสิ่งแวดล้อม และดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ อยู่กับเราสองคนดิฉันดลฤดีชัยสมบัติค่ะ
ค่ะดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกัญญา
สวัสดีค่ะคุณดลฤดี
อ่าแล้วก็วันนี้นะคุณกัญญาเราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะคะ
อ่า ค่ะ
ของการไปเยี่ยมชมพลังงานที่
อ่า เมืองไหหนาน
หรือว่าเกาะไหหลำ
อ่าใช่
<laughs> นะคะ ซึ่ง
มณฑลไหหนานเมืองอ่าเมือง
มณฑลไหหนานเกาะไหหลัง เกาะไหหลำอ่า
ไห อ่าใช่
โอ๊ยตายละดิฉันเสียงพันกันไปหมดเลย เราคุยเรื่องโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ขนาดเล็ก
ค่ะ
เอส เอ็ม อาร์ ไปแล้ว
อ่า
เราคุยเรื่องโซลาร์เซลล์ไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์ข้อมูลพลังงาน
ศูนย์ข้อมูลพลังงาน Data Center ไปแล้วอืม
อ่า วันนี้เรื่องสุดท้ายนะคะ จะเป็นเรื่องของพลังงานไฮโดรเจนนะคะ
อ่าซึ่งถือว่าเป็นทางเลือกใหม่นะคะเพราะว่าตอนนี้เองต้องบอกเลยว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยก็พูดถึงเยอะนะ
ใช่ มันอยู่ในยุคของการเปลี่ยนผ่านพลังงานไปสู่พลังงานสะอาด
ใช่แต่ว่าก็ยังมีความเข้าใจผิดบางครั้งเอ๊ะเป็น
ใช่ไหมคะ เออ
น้ำหรือเปล่า
อ่า
อาเป็นน้ำเลยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้อาก็ต้องมาดูกันว่าใช่หรือเปล่า
แต่มันมันมีหลายรูปแบบนะ
ใช่
ว่าคือมันสามารถไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมได้
ค่ะ
ใช้ในอุตสาหกรรมรถยนต์ได้
ค่ะ
ใช้ในโรงไฟฟ้าได้
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนที่เราไปดูเนี่ยนะ
อืม
ที่เราได้ร่วมคณะกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เนี่ย
ค่ะ
ในการไปเยี่ยมชมสถานีเติมไฮโดรเจนไฮโคที่ใช้กับรถยนต์
อา
อ่าซึ่งเราไปที่บริษัทไฮมา
ใช่ค่ะ
<laughs> ไหหมานะ
ค่ะ
เออไหหมาออโตโมบิลหรือว่าไหหมามอเตอร์ แล้วก็ China Aerospace Science and Technology Corporation นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสถานีไฮโดรเจนสีเขียวแห่งแรกของมณฑลไหหนานที่เมืองไหโข่วประเทศจีนนะคะ
ใช่เพราะว่าการผลิตไฮโดรเจนสีเขียวเนี่ย เขามาจากไฟฟ้าที่ผลิตได้จากพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์
อืม ค่ะ
ถึงเป็นไฮโดรเจนสีเขียวไง ก็คือสะอาดแน่นอนค่ะ
ใช่ ใช่เขาจะมีกระบวนการนะ ก็คือ อ่า ทำโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ผลิตไฟฟ้าเป็นพลังงานสะอาดออกมา
อืม ค่ะ
แล้วเอาตัวเนี้ยไปทำกระบวนการอิเล็กโทรไลซิส
อือฮึ
ซึ่งเป็นการแยกน้ำมาเป็นไฮโดรเจนด้วยไฟฟ้าสีเขียวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะผลิตไฮโดรเจนสีเขียวเป็นกรีนไฮโดรเจนนะ
อืมค่ะ ค่ะ
ได้หนึ่งร้อยกิโลกรัมต่อวัน
อา
แล้วพอได้ปุ๊บเนี่ยก็เอาไปกักเก็บในถังไฮโดรเจนปริมาตรนะสองร้อยห้าสิบกิโลกรัมต่อวัน
อืม ค่ะ
แล้วในอนาคตเนี่ยทางนี้เขาจะขยายเพิ่มเป็นห้าร้อยกิโลกรัมต่อวัน
อืม
นะ แล้วก็มีการปรับแรงดันให้มีความเหมาะสม
ค่ะ
ก่อนที่จะนำไปเติมในรถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนประมาณหนึ่งร้อยคันต่อวัน
อืม เวลาเติม
คุณรู้ไหม
อะ
คุณรู้ไหมเวลาในการเติมมันสั้นมากเลย
ค่ะ ค่ะ
คือเราชอบนึกถึงการเติมน้ำมันใช่ไหมในรถยนต์
อา น้ำมันก็ถือว่า
การชาร์จไฟฟ้า
ใช่ ไฟฟ้าก็จะนานหน่อยเนาะ
แล้วก็การอัดแก๊ส เอ็น จี วีแอลพีจีใช่ไหม
เอ็น จีวีนี่นานที่สุด <chuckles> ใช่
นานที่สุดใช่ไหม
ๆในบรรดา
เออ แต่อันเนี้ย
เชื้อเพลิงอื่น ๆเนาะ
อันนี้ถูกมากเลยนะใช่ไหม
ค่ะ ระยะเวลาสั้นมาก
เท่าไหร่อ่ะ
สาม นาทีต่อคัน
จริงวะ
อา แล้วก็การเติมเนี่ย
คือเฮ้ยมันน้อยเลยนะ
มันสั้นมาก คือถ้านึกภาพไม่ออกเนี่ย
เออ
คือ ร เหมือนเราเติมก๊าซ แอล พี จี เลย
ไปเสียบปุ๊บบืด
อาก็เข้าไปที่ต้องมีสถานีของเขา
สามนาที
อา แล้วเราก็ไปเสียบ
อ่า ใช่
อา แล้วไปเติม แล้วก็ออกมาได้เลย
รถ รถยนต์ที่จะเติมได้ก็คือรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฮโดรเจน
เท่านั้น <chuckles>
<laughs> เท่านั้น
ค่ะ ไม่ใช่เติมน้ำอย่างบ้านเรานะ
<laughs> นะคะ
บางคนอาจจะคิดว่า
อ่า
เฮ้ย ไฮโดรเจนนี่คือเอาน้ำเปล่าเติมเลยหรือเปล่า
อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ เขาต้องมีกระบวนการก่อน
เออ บางบางคนเข้าใจผิดเนาะ
อาใช่เขาต้องมีกระบวนการแยกก่อนไหมคะแยกน้ำออกมาเนาะ
อ่าเข้าใจผิด อืม ใช่ก็เนี่ยอ่าใช่ไหมอ่า
อืม
แล้วคุณรู้ไหมว่าอีร้อยคันต่อวันเนี่ย
ค่ะ
มันไปช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกทำให้โลกร้อนเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ได้ถึง หกหมื่น ตันต่อปีทีเดียวเลยนะ
ค่ะ
เออ ทีนี้เนี่ย ต้องบอกว่าดิฉันเนี่ยได้มีโอกาส
อืม
ทดลองขับรถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนด้วย
อืม ค่ะ
คือทางไหหมามอเตอร์เนี่ย เขาเอารถยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ
นะที่ชาร์จไฟฟ้า
อา
กับรถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจน คือไหหมามอเตอร์เนี่ยเขาผลิตรถยนต์สองประเภทนี้
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ว่าเขาก็มีสถานีเติมไฮโดรเจนในพื้นที่โรงงานของเขาด้วยแต่ไอไฮโดรเจนเนี่ยมาจากที่อื่นนะ
ใช่ค่ะ อืม
มาจากไอที่โรงไฟฟ้าเนี่ยแยกกระบวนการแล้วผ่านแล้วส่งมาตามท่อตามถังตามอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ไหม มีโอกาสขับ
ก็นี่เรามีภาพให้ดูอา
พบ ใช
นี่คุณขับเองเลย
่
อา
อ่า ก็เนี่ยดูไปเรื่อยๆ
อา
<laughs> มีหลายท่านขับนะ ผู้บริหารของกฟผ.
ใช่แล้วก็ให้เราได้ทดลองขับบ้างเนาะว่าจะได้รู้ว่าเป็นยังไงไง
ก็ขับ ใช่ ซึ่ง คุณเชื่อป่ะ
อืม
คือดิฉันขับรถยนต์ไฟฟ้าใช่ไหม
ค่ะ
เราก็จะได้ แบบได้ยินเสียง
อืม
มอเตอร์ไฟฟ้ามันปั่นไง
ค่ะ แต่อันนี้มีไหม
เออ ไม่มี
เงียบมาก
คือเงียบกว่า เงียบกว่ารถยนต์ไฟฟ้าอีกคุณแต่
อืม แล้วความนุ่มล่ะ
ความนุ่มเหมือนกันเลย
อาอา
เราก็คิดว่า เอ๊ะ อัตราเร่งมันเป็นยังไงอัตราเร่งก็
อาได้ไหม
ขึ้นไวมากเลยนะ ขึ้นไวมาก เออ แบบเหมือนรถยนต์ปกติทุกอย่างเลย
อือฮึ ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือเนี่ย คือถังก็จะซ่อนไว้ข้างใต้ เรามีรูปให้ดูเนี่ยที่เราแบบ อ่ะ รี รีวิดีโอไปให้ดูเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
ถังก็อยู่ข้างใต้ คล้ายๆ คล้ายๆ ถังแก๊ส เอ็น จี วี ถังแก๊ส แอล พีจีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็อย่างที่บอกการเติมก็เติมข้างๆเหมือนกันเนาะอา
อืม ใช่
เหมือนเราเติมแก๊สทั่วไปนะคะ
ใช่
อืม
ใช่ แต่อันนี้ไวกว่าไง อย่างที่บอกนะคะ ก็เห็นความต่างนะ เห็นความต่างว่า
อืม
เฮ้ย แล้วมันขับได้ไกลด้วยนะคุณอ่า
ค่ะ
เท่าไหร่นะ ถ้าจำไม่ผิด หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร นะ
ใช่แล้วก็อนาคตอาจจะได้ขยายไปอีก
ความไกลอ่ะ เกินกว่านั้นอีก
อืม
คือเรื่อง เรื่องกิโลเมตรไม่แม่น แต่รู้แต่ว่าได้หลายร้อยกิโลเมตร
อืม ประมาณ หกร้อย กว่ากิโล ดิฉันก็ไม่แน่ใจ
ใช่ไหมคะ
อา ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็ทีเนี้ยก็ลองอัตราเร่งดู คือแบบเหยียบปื๊ดก็ขึ้นเลยคุณ
แบบซิ่งเลยนะ
แล้วไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์เหมือนมอเตอร์ไฟฟ้า
อืม คือจะเงียบกว่าแหละ
ใช่ นี่เรายังคุยกันอยู่เลยนะ ว่าอย่างจีนอย่างเงี้ย เขาใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเยอะ
ค่ะ
เวลาเราเดินไปไหนอ่ะ ก็เขาจะเตือนกัน บอกว่าให้มองหน้ามองหลังให้ดีอย่าเดินอย่างเดียว
อาแต่ว่า พอลองไปเดินฉันรู้สึกว่าก็อันตรายเหมือนกันนะ เพราะด้วยความที่เออ
ไม่ได้ยินไง
มันเงียบมากไงแล้วก็
เอออันนี้คือรถ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเขาใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเยอะ
ใช่ ๆแล้วเขาก็บางครั้งเขาก็ขึ้นมาบนฟุตบาท
อืม อ่ะ
เพราะฉะนั้นไม่รู้เลยว่าอันนี้ถนนหรือ
มาจากไหน
หรือทางเดิน
แล้วทั้งสวนทั้งมาข้างหลังเลย
ใช่เพราะฉะนั้นต้องดูแลแบบดู
ใช่ดูแลตัวเองเยอะเลย
ดูเออดูแลตัวเองเนาะ แล้วก็เพราะว่ารถไปมาตลอดเวลา
เออ แล้วอันนี้เงียบกว่าอีกอะไม่มีเสียงมอเตอร์เลย
อืม
ซึ่งมันเป็นรถยนต์อนาคตสำหรับในประเทศไทยนะ
ค่ะ
ใช่ไหม แต่ที่จีนอ่ะเขาเริ่มใช้กันแล้ว
ใช่
เขาเริ่มใช้กันแล้วนะคะ
อืมค่ะ
เขาใช้ทั้ง
แล้วของประเทศไทยเรา
ของประเทศไทยอ่า
อืม ก็เตรียมนะที่จะพัฒนาพลังงานไฮโดรเจนเหมือนกัน
ใช่ คือกฟผ.
โดยเฉพาะ
ไปดูอ่ะ กฟผ.
ในส่วนของภาคพลังงานไฟฟ้า
ก็ต้องเอา ใช่ไหม
ใช่ค่ะโดยคุณวีระตั้งวิชาชาญนะคะ
อืม
ผู้ช่วยผู้ว่าการบริหารเชื้อเพลิงของกฟผ.นะบอกว่า
ค่ะ
ตอนนี้เองเนี่ย ในส่วนของการพัฒนาพลังงานไฮโดรเจนในภาคพลังงานไฟฟ้าเนี่ย
อือฮึ
กฟผ.ก็ทำ
อืม
อ่า เพราะว่าเป็นการสนับสนุนเรื่องของการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดแบบยั่งยืนเลย
อา ค่ะ
เนาะ ก็มุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี
อืม
สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี สองพันหกร้อยแปดอ่า
หกร้อยแปดอืม
อันนี้จะช่วยได้
อา
ซึ่งกฟผ.เองเนี่ยก็ศึกษามาแล้ว ร่วมกับพันธมิตรอ่าใช่
ร่วมกับพันธมิตรใช่ไหมอืม
ศึกษาการนำสัดส่วนของก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยมาผสมกับ
ก๊าซธรรมชาติ
ก๊าซธรรมชาติ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อน
ในโรงไฟฟ้าก๊าซใช่ไหมอา
ใช่ใช่ มาใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า
ต้องเขาต้องทยอย ๆ ใช้ใช่ไหม ทีละน้อยทดสอบก่อนไงว่ามัน
ถ้าเยอะถ้าเยอะมันจะอ่าค่อยๆทยอยไป
มีผลกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากับอะไรไหม
ใช่และอย่างหนึ่งเป็นโรงไฟฟ้าเดิมที่มีอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าปริมาณไหนที่จะ
ใช่ อา ตอนนี้ก็
พอได้อยู่
กำลังทดลองอยู่นะคะอืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีการศึกษาเรื่องของพวกศักยภาพ
อืม
แล้วก็พัฒนาผลิตไฮโดรเจนจากพลังงานสะอาด
อืม
ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วมันได้ผลดีอะ
อืม
เดี๋ยวเขาก็เสนอ ขออนุมัติเห็นชอบโครงการเพื่อดำเนินโครงการเลยนะ ถูกไหมล่ะคุณก็มันจะไปลดการใช้เชื้อเพลิงก๊าซไง
อืม ใช่ค่ะ อืม
ใช่ไหม
แล้วก็ส่วนการผลิตไฮโดรเจนสีเขียวเนี่ย
อืม อืม
จากไฟฟ้ากฟผ.ก็ทำอยู่แล้ว
อืม เขามีพลังงานหมุนเวียนเยอะอะ
อ่ะเขาบอกว่าจริงๆ คือมันทำได้สองตัว ก็คือจากแสงอาทิตย์
กับลม
กับพลังงานลมอ่าใช่
อ่า ใช่ไหม
ซึ่งกฟผ.เนี่ยทำในส่วนของลม
อืม
เนาะ
ใช่ไหม
มีโครงการ
อืม
Wind Hydrogen Hybrid นะคะ
อ๋อ ที่ไหนลำตะคอง
ที่โรงไฟฟ้าลำตะคอง อ่า เพราะว่านี้มันเป็น
จังหวัดนครราชสีมา
ลงที่ลำตะคองเนี่ยใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็กังหันมีเยอะ
มีหลายอย่างเนาะ มีสูบกลับด้วยมีระบบแบตเตอรี่ด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โห
ใช่ แล้วก็มีเนี่ยพลังงานลม แล้วก็กังหันลมตอนนี้ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วที่ลำตะคองนะคะ
ใช่ไหม อ่านะคะ
ซึ่งก็จะสามารถผลิตไฮโดรเจนสีเขียวจากไฟฟ้าที่ได้จากกังหันลมด้วยกระบวนการอิเล็กโทรลิซิสเหมือนกันอ่า
อืม
แต่ว่านี้ทำงานร่วมกับเซลล์เชื้อเพลิง
อืม ค่ะ
นะคะ
อืม
กำลังการผลิตเนี่ย สามร้อย กิโลวัตต์
อ่า
จะเปลี่ยนไฮโดรเจนเนี่ยให้เป็นพลังงานไฟฟ้า เพื่อจ่ายไฟฟ้าให้กับศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ที่ลำตะคอง
อืม
ก็ทำมาแล้วใช้งานมาแล้ว
อืม อันนี้ได้เริ่มทำแล้วตั้งแต่ปี
ทำแล้วใช้งานแล้วด้วย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้ว
โอ้ สุดยอดเลย
ของเราก็ไม่น้อยหน้าเขานะ อ่า
อืมใช
เราไปลอ่งดูสกู๊ปของเรากันไหมคะ
อ่า ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณวีระใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ พลังงานไฮโดรเจน ทางเลือกใหม่ ดันไทยสู่สังคมคาร์บอนต่ำ พลังงานไฮโดรเจน นับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สำคัญ ในยุคของการเปลี่ยนผ่านพลังงาน ไปสู่การใช้พลังงานสะอาด และมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือ carbon neutrality ประเทศไทยเองก็ให้ความสำคัญ และสนับสนุนการใช้ไฮโดรเจน ถึง สาม ภาคด้วยกัน ได้แก่ภาคพลังงานไฟฟ้า ภาคการขนส่ง และภาคอุตสาหกรรม ดังนั้นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ในฐานะผู้นำด้านการผลิตไฟฟ้า เพื่อสร้างความมั่นคงของประเทศ จึงนำคณะสื่อมวลชน เยี่ยมชมสถานีเติมไฮโดรเจนไฮโคที่ใช้กับรถยนต์ พร้อมต่อยอดพัฒนาโครงการวิจัยไฮโดรเจนสีเขียว โดยบริษัทไหหมาออโตโมบิล และบริษัท China Aerospace Science and Technology Corporation เพื่อเป็นสถานีไฮโดรเจนสีเขียวแห่งแรกของมณฑลไหหนาน ณ เมืองไหโข่ว ประเทศจีน สถานีไฮโดรเจนจากพลังงานแสงอาทิตย์ไหโข่ว ถูกพัฒนาโดยบริษัทไหหมา และ China Aerospace Science and Technology Corporation เริ่มดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นสถานีไฮโดรเจนแห่งแรกของมณฑลไหหนาน ที่ผลิตไฮโดรเจนสีเขียวจากไฟฟ้าที่ผลิตได้จากพลังงานแสงอาทิตย์ หรือโซลาร์เซลล์ กำลังการผลิต ห้า เมกะวัตต์ ด้วยกระบวนการอิเล็กโทรไลซิส หรือการแยกน้ำเป็นไฮโดรเจนด้วยไฟฟ้า ซึ่งสามารถผลิตไฮโดรเจนสีเขียวได้ หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อวัน จากนั้นจึงนำไปกักเก็บไว้ในถังเก็บไฮโดรเจน สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อวัน และในอนาคตสามารถขยายเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อย กิโลกรัมต่อวัน เพื่อปรับแรงดันให้มีความเหมาะสม ก่อนนำไปเติมให้กับรถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจน ประมาณ หนึ่งร้อย คันต่อวัน โดยใช้เวลาในการเติมประมาณคันละ สาม นาที ตั้งเป้าหมายในการช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ หกหมื่น ตันต่อปี สำหรับประเทศไทย นายวีระตั้งวิชาชาญ ผู้ช่วยผู้ว่าการบริหารเชื้อเพลิงกฟผ.บอกว่า การพัฒนาพลังงานไฮโดรเจนในภาคพลังงานไฟฟ้า เพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดอย่างยั่งยืนของประเทศ มุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ภายในปี สองพันหกร้อยแปด กฟผ.ได้ร่วมกับพันธมิตร ศึกษาการนำก๊าซไฮโดรเจน มาผสมกับก๊าซธรรมชาติ ในสัดส่วน ห้าเปอร์เซ็นต์ มาใช้เป็นเชื้อเพลิงร่วมในการผลิตไฟฟ้า สำหรับโรงไฟฟ้าของกฟผ.ที่มีอยู่เดิม พร้อมโครงสร้างพื้นฐาน ปัจจุบันได้ศึกษาความเหมาะสมเสร็จแล้ว และเตรียมความพร้อมสำหรับการขออนุมัติเห็นชอบให้ดำเนินโครงการ มีเป้าหมายให้ดำเนินการแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และมีโครงการที่ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนา คือโครงการผลิตไฮโดรเจน และแอมโมเนียสะอาดจากพลังงานหมุนเวียน บนพื้นที่ศักยภาพของกฟผ.ซึ่งมีเป้าหมายเริ่มดำเนินการโครงการต้นแบบในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม อย่างไรก็ตาม กฟผ.มีโครงการวินไฮโดรเจนไฮบริดที่โรงไฟฟ้าลำตะคอง จังหวัดนครราชสีมา สามารถผลิตไฮโดรเจนสีเขียวจากไฟฟ้าที่ได้จากกังหันลม ด้วยกระบวนการอิเล็กโทรลิซิสทำงานร่วมกับเชื้อเพลิง หรือฟิวเซล กำลังการผลิต สามร้อย กิโลวัตต์ เปลี่ยนไฮโดรเจนให้เป็นพลังงานไฟฟ้า จ่ายให้ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ลำตะคอง โดยเริ่มการใช้งานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้ว
ณปัจจุบันเนี่ยราคาของกรีนไฮโดรเจนเนี่ยยังสูงอยู่มากนะครับในปีในปี สองพันสามสิบ ที่รัฐอยากจะให้มีการผสมไฮโดรเจนเข้าไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผสมได้แต่ว่าสัดส่วนที่ที่ใช้เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนื่องจากว่าจะกระทบกับค่าไฟ คือยังไงก็ก็ก็แพงกว่าปกติอยู่แล้วครับในเมืองไทยเนี่ย ถ้าเป็นกรีนไฮโดรเจนไม่ว่าที่ไหนในโลกนะครับถ้าเป็นกรีนไฮโดรเจนเนี่ยต้องมาจากโซล่าหรือว่าลมเท่านั้นนะครับเราก็ ในในส่วนของกฟผ.เองเนี่ยเรามีพื้นที่ที่มีศักยภาพอยู่นะครับเราคิดว่าเราสามารถที่จะผลิตไฮโดรเจนที่ตรงนั้นได้อย่างไรก็ตามเนี่ยในขณะนี้เนี่ยด้วยราคาต้นทุนของการผลิตกรีนไฮโดรเจนเนี่ย โดยใช้โซล่าหรือว่า พลังลมเนี่ยนะครับอันนี้มันยังสูงอยู่เพราะฉะนั้นต้องมีการ สนับสนุนจากภาครัฐด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเนี่ยส่วนเกินตรงนี้ ถ้าส่งผ่านค่าไฟเนี่ยจะทำอย่างไร
ซึ่งจากการเยี่ยมชมสถานีเติมไฮโดรเจนไฮโคในครั้งนี้ ทำให้เห็นว่าเราสามารถใช้พลังงานไฮโดรเจนได้จริงในอนาคตอันใกล้นี้
อ่ะซึ่งจากการที่เราได้ไปเยี่ยมชมสถานีเติมไฮโดรเจนไฮโคครั้งเนี้ย
ค่ะ อา ใช่
มันทำให้เราเห็นว่าเนี่ยเราสามารถที่จะใช้พลังงานไฮโดรเจนเนี่ยได้จริงนะคะในอนาคตอันใกล้นี้ใช่ไหม
ใกล้แล้วใกล้แล้วด้วย <chuckles> ใช่ คือตอนแรกเรามองว่า
อ่า
เอ๊ะ เมื่อไหร่ไกลตัว
มันไกลตัวหรือเปล่า
พอไปดูในครั้งนี้ โอ้โฮ คือเห็นภาพแล้วของเขาทำแล้ว
คือจีนอะ ประเทศจีนอะเขาทำหมดแล้ว
ใช้แล้ว
โอ้สุดยอดเนอะ
แล้วของเราจริงๆ ของเราก็ทำแล้วเห็นไหม แต่เพียงแต่ว่ายังไม่ได้มาในรถ <chuckles>
ใช่ เรายัง ทดลองอ่ะเรายังทดลองแต่ว่าของบริษัทปตทจำกัดมหาชน
ค่ะ
เขาทำแล้วไง
อา
อีรถทดลองรถไฮโดรเจนแล้วก็ทำสถานีเติมไฮโดรเจนด้วยแต่ว่าเพิ่งมีอยู่ที่สองที่เอง
อือฮึ ค่ะ อืม
อ่าอันนั้นก็ยังเป็นอยู่เรื่องของการทดลองการศึกษาอยู่นะคะ
เนาะยังไม่เป็น commercial เท่าไร
อ่าแต่
ถ้าเป็นก็อาจจะยังแพงอยู่
นี้ก็ยัง
เรารอไปก่อนแล้วกัน
<laughs> นะคะก็ต้องรอดูเราพลังงานสะอาดเราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะก็ถือว่าการเดินทางไปร่วมคณะกับกฟผครั้งนี้ถือว่าได้ประโยชน์มากกับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็ อืม อืม คือต้องบอกเลยนะว่าได้เปิดหูเปิดตาเปิด่โลกทัศน์ใหม่ๆเลยอา
ใช ได้ประโยชน์มากๆแล้วก็เราก็มีความยินดีนะที่จะทำข้อมูลเหล่านี้เอามาเผยแพร่ให้กับทุกคนได้ทราบกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อา
อ่ะก็สามตอนจบไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่ค่ะถ้ามีอะไรใหม่ ๆ น่าสนใจ เราจะนำมาเสนออีกอาใช่ใช่ค่ะ
นะอัปเดตให้ฟังนะนะคะ วันนี้ก่อนจากกันไปนะอย่าลืมนะคะทุกช่องทางของ Energy Time Online นะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เราจึงมุ่งรักษาสมดุลในทุกสิ่งที่ทำเสมอ สร้างความมั่นคงทางพลังงาน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่เวทีโลก พร้อมดูแลสิ่งแวดล้อม และดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า